สินค้าตัวนี้นะคะ สามารถนะคะใช้งานนะคะได้ทั้งงาน POS นะคะงานขายหน้าร้านนะคะใน warehouse นะคะ ในไลน์ผลิตค่ะไม่ใน store นะคะใน shop นี้ค่ะเราก็สามารถใช้งานได้นะคะหรือไว้เช็คสต็อกนะคะในคลังสินค้าในคลังยานะคะ สวัสดีค่ะ จากบริษัท RetailBusinessServices จำกัดค่ะวันนี้ขอแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะเป็น Ring Scanner ค่ะยี่ห้อ Generalscan นะคะรุ่น GS-R นะคะ3521 ค่ะเป็น Bluetooth Scanner นะคะสินค้าตัวนี้นะคะ ตัวเล็กกระทัดรัดค่ะสามารถนะคะใช้งานกับอุปกรณ์ที่มี Bluetooth นะคะอย่างเช่นโน้ตบุ๊กนะคะแท็บเล็ตนะคะสมาร์ทโฟนค่ะในระบบปฏิบัติการนะคะ Android iOS นะคะแล้วก็ Windows 8.1 ขึ้นไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคร่าวๆของเขากันนะคะสแกนเนอร์มีน้ำหนักเบานะคะน้ำหนักอยู่ที่ 57.19 กรัมค่ะเป็นน้ำหนักที่รวมแบตเตอรี่แล้วนะคะแบตเตอรี่นะคะมีความจุอยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์ค่ะชาร์จ 1 ครั้งนะคะใช้เวลาที่ 80 นาทีค่ะ standby นะคะอยู่ที่ 85 ชั่วโมงค่ะในกรณีที่เราสแกนทุก 5 วินาทีนะคะ Bluetooth รุ่นนี้นะคะเป็น Bluetooth 4.0 แล้วค่ะส่วน USB Interface นะคะเป็น USB Type C ค่ะที่สำคัญนะคะรุ่นนี้นะคะเป็น drop test นะคะก็คือตกกระแทกได้ที่ 1.5 เมตรนะคะเครื่องรุ่นนี้นะคะสามารถอ่านบาร์โค้ดได้ทั้ง 1D บาร์โค้ดนะคะแล้วก็ 2D บาร์โค้ดได้ทุกรูปแบบนะคะ interface นะคะเป็น USB แล้วก็เป็นทั้ง Bluetooth ค่ะก็คืออย่างที่บอกค่ะสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่มี Bluetooth ทั้งหมดนะคะอย่างเช่นโน้ตบุ๊กนะคะแท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ทโฟน Android iOS Windows นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบวิธีการใช้งานเครื่องนะคะกับสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะส่วน OS อื่นๆก็วิธีการเดียวกันนะคะทำลักษณะเดียวกันค่ะอุปกรณ์นะคะที่ มีอยู่ในกล่องนะคะที่มากับเครื่องนะคะก็คือจะมีแบตเตอรี่ค่ะมีตัวสวมนิ้วนะคะมีตัว click guide นะคะก็คือจะมีตัวบาร์โค้ดไว้สำหรับตัว pairing mode นะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีในส่วนของอุปกรณ์สำรองนะคะที่ใส่นิ้วสำรองนะคะแล้วก็มีสาย USB interface นะคะเอาไว้สำหรับชาร์จนะคะคือลูกค้าสามารถใช้งานชาร์จนะคะร่วมกับอะแดปเตอร์ทั่วไปนะคะอะแดปเตอร์มือถือได้นะคะอันนี้เป็นหัวแบบ Type C นะคะเดี๋ยวจะมาเริ่มสาธิตเลยนะคะจากนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะของ Bluetooth Scanner นะคะ Generalscan รุ่น GS-R 3521 นะคะ ตัวเครื่องนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะ แบตเตอรี่ค่ะ วิธีการเปิดแบตเตอรี่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ กดแล้วก็นี่คือแบตเตอรี่ค่ะ ที่บอกไว้อะค่ะก็คือมีความจุอยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ใส่นิ้วนะคะ เวลาจะสแกนนะคะ ก็กดปุ่มสีเหลืองด้านข้างนะคะ เป็นการเปิดเครื่องนะคะ เอานิ้วนะคะใส่เข้าไปในตัวอุปกรณ์นะคะ นิ้วชี้นะคะ สวมนิ้วชี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนิ้วโป้งเป็นตัวกดสแกนนะคะ ปุ่มนี้คือปุ่มสำหรับสแกนนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ หรือวิธีการ set up นะคะ ระหว่างตัวสมาร์ทโฟนนะคะ กับตัว Ring Scan นะคะ ก็คือเราใช้ตัว manual อันนี้นะคะ ที่อยู่ในกล่องนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เปิดนะคะ แล้วก็เราก็เลือกยิงในโหมดตัว Bluetooth HID โหมดนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้กับทั้ง iOS นะคะ Android แล้วก็ Windows นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว pair Bluetooth นะคะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์นะคะ ก็คือเราก็คือกดปุ่มสีเหลืองนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดนะคะ แล้วก็สแกนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปที่สมาร์ทโฟนของเรานะคะ ไปที่ตั้งค่านะคะ ไปที่เชื่อมต่อ จากนั้นเราก็ไปที่โหมด Bluetooth นะคะ เปิด Bluetooth รอหา device นะคะ search device นะคะโอเคข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ GS ขีด barcode scanner นะคะ Bluetooth 4.0 นะคะ เราก็กดเข้าไปให้เขาเชื่อมต่อกันนะคะโอเคเขาถามว่าเราต้องการจับคู่ไหมนะคะ เราก็ตอบตกลง อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างตัวสมาร์ทโฟนกับตัว Ring Scan นะคะ จากนั้นเรามาลองทดสอบนะคะ เรามาทดสอบที่ตัวโน้ตนะคะ ในกรณีที่ลูกค้ามีโปรแกรมอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถอ่านบาร์โค้ดนะคะ ของลูกค้าได้เลยค่ะ มันก็จะเปรียบเทียบว่าเป็นคีย์บอร์ดนะคะ มองเป็นคีย์บอร์ดค่ะ อันนี้อ่านแบบบาร์โค้ดที่เป็น 1D นะคะ เรามาลองเป็นตัว 2D บ้าง ค่ะ นี่คือการ pair Bluetooth นะคะ หรือว่าการใช้งานคู่กับสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ของ Ring Scan นะคะ ยี่ห้อ Generalscan นะคะ รุ่นนะคะ GS-R352 นะคะ ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นรุ่นใหม่เลยค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ สามารถนะคะใช้งานนะคะ ได้ทั้งงาน POS นะคะ งานขายหน้าร้านนะคะ ใน Warehouse นะคะ ในไลน์ผลิตค่ะ ไม่ใน store นะคะ ในช็อปเนี้ยค่ะ เราก็สามารถใช้งานได้นะคะ หรือไว้เช็คสต็อกนะคะ ในคลังสินค้า ในคลังยานะคะ สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลยค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปรับชมนะคะ คลิปนะคะ หรือว่าตัวอย่างสินค้าได้นะคะ ที่ www นะคะ rbs.co.th นะคะ หรือ www นะคะ anyworkanywhereanytime.com นะคะ หรือสามารถนะคะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่นะคะเบอร์ 02 นะคะ 743 595 ค่ะ ขอบคุณค่ะ